วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้ก็อยู่กับเกม mini world ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมเองก็จะมา ทำแผ่นดินกัน ซึ่งเป็นการที่ราบขยายเกาะ เป็นแบบจริงๆจังๆเนาะ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยบ้านของผมเนี่ยก็จะต้องรู้สวยแน่นอนแต่วันนี้เนี่ยผมจะเลือกบ้านที่ชอบแล้วกันนะ ก็คือชื่อว่าบ้านไทเทเนียม ไทเทเนียมสามารถกันระเบิดแล้วก็ไฟไม่สามารถเผามันได้ด้วย ไทเทเนียมมันแข็งแกร่งมาก ก็คือต้องใช้ ไทเทเนียม10ก้อนเนี่ยแต่ปกติในการ เล่น Minecraft ใช่ไหม มันจะใช้9อันในการคราฟเป็นบล็อกได้ แต่ว่าในเกม mini world มันจะแตกต่างกันไปและทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปด้วยซ้ำ มาเลย จะเริ่มสร้างบ้านในไม่ช้า สร้าง กำหนดเองนะ ที่ราบหน้าน้ำ ในโลกที่มีแต่มหาสมุทรเท่านั้นและก็ไม่มีอะไรอีก แต่การต้องใช้ขยายกฎเนี่ยจะเป็นเวลานาน เราจะสร้างสถานที่ปากัวด้วยแต่มันคงต้องใช้เวลายาว นานแต่ปากัวครั้งนี้มันต้องง่ายกว่าเดิม ซึ่งโห เยอะใช่ไหม เยอะยังไงมันก็เยอะแบบนั้นเนาะ ก็มีหลายแบบให้ผมเลือกเลย ซึ่งมันจะมีบล็อกล่องหนเอาไว้ด้วยแต่มันจะหายาก แต่ไม่เป็นไร สร้างบล็อกล่อง ก่อน จะผมจะสร้าง ฟ้าไปใหม่ ละ แล้วผมก็จะสร้างบ้านใต้ดินด้วย ไทเทเนียมซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมก็จะทำเป็นห้อง ของหายคอลเลคชันเอาไว้ด้วย จะได้ใครรู้ ไงว่าของหายเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วก็จะสร้างบ้าน ไทเทเนียมกัน ทั้งหมดเลย นี่โหมดเครื่องมือก็จะมีด้วยแต่ที่ผมยังไม่ใช้เทคนิคการโหมดเครื่องมือหรอก มาเริ่มสร้างบ้านไทเทเนียมขอหาไทเทเนียมก่อน นี่ หินโลหะผสมไทเทเนียม มันก็จะต้องใช้1 2 3 4 4ต่อบล็อกไปเลยใช่ไหม5เนาะมันจะต้องทำ1 2ต้องชั้นละ12นับไปเลย แล้วก็จะสร้างต่อ ก็จะต่อมาประกอบกันเลยก่อนอื่นต้องเริ่มขยายแผ่นดินก่อน ก็สร้างเป็นบ้านขนาดใหญ่ ทำไมต้องสร้างบ้านขนาดใหญ่ จะได้มีพื้นที่กว้างๆ ทำเป็นหลายห้อง เห็นไหม ทำเป็นหลายห้องไว้เลย แล้วก็จะสร้างคอลเลกชันของหายเอาไว้ด้วย ป้ายบอกว่าของหาย ของที่มันหายไป ทีนี้ก็จะต่อโอ้ มาสร้างบ้านกัน บ้านผมมันจะใหญ่ขึ้น สร้างกัน กระจกก็จะยิ่งกว่าเดิม แต่ หากกระจกพังไปมันก็จะไม่ได้กระจกอีกที่มันที่ทุบไป ยกเว้นบล็อก ที่สามารถต่อ หมดเลยหมดเลยบล็อกดอกหมดเลยยกเว้นกระจกเท่านั้น ใช้หมดสร้างสรรค์ทุบไปก็ไม่ได้ดอกอะไรกันหมดเลย ก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่า สามารถปรับเป็นสร้างสรรค์ได้ กว่าของผมมันก็ รับน้ำหนักคงไม่พอแน่นอน แล้วก็สร้างบ้านห้องใต้ดินเอาไว้ เพื่อจะกันเหมือนกับว่า เผื่อเอาไว้ไงเหมือนกับคำทำนายวัดศิโลกคุณว่า ไหนดูซิว่าทดสอบก่อนมาทดสอบก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับไทเทเนียมไหม ขอหา มันระเบิดพิสูจน์ก่อนว่าจะเป็นยังไง ไปเช็คก่อน เครื่องจุดไฟ ทีนี้ก็ เอา รีบบอกไปว่ามันจะเด้งกลับไปสะท้อนไม่ได้ เจ็ด มันจะทะลุได้ มาทะลุได้คุณผู้ชม ถ้าขี่ทะลุไปต่อนะ มาทดสอบกัน จะทะลุ ไทเทเนียมจะไม่สามารถ ถูกทำลายได้ก็คือระเบิด เขื่อนที่ผมงบประมาณเอาไว้ก็ ถูกปิดไปแล้วกันทำเส้นทางไทย ผมสร้างไว้ทำไม ก็ทำเส้นทางไปต่อไง เพื่อจะได้ดูดีแล้วก็สวยขึ้น ซึ่งพื้นของผมที่จะใช้เนี่ยก็คือเพชรนั่นเอง ขอเพชรก่อน เพื่อจะใช้มัน ใช้งาน ไม่ใช่อย่างอื่นเลยเหรอ ทำไมไม่ใช้อย่างอื่นก็เพราะว่า ถึงใช้อย่างอื่นมันจะ นะกด เพชรก็จะต้องล้ำค่าอายมณี หลายคนคิดว่าน่าจะถึงเวลาที่ต้องปล้นแล้ว เพราะคนส่วนใหญ่คิดอยากปล้นไง มันเป็นบ้านของผมที่รวยรวย รวยแล้วก็มีเงินทองอยู่จำนวนมหาศาล หลายๆคนก็จะคิดอย่างนั้น เหมือนกับผมอะ ซึ่งผมได้ยินมาว่า มีผู้เล่นคนหนึ่งที่กลายร่างไปกระดูกสองคนอะแล้วก็ ในช่อง มันด้วย เนาะแล้วก็ตัดอ่ะ สร้าง แต่วันนี้ขอ25 นาทีเลย เพราะจะมีการตัดการข้าม ไง มันจะมีการตัดข้ามด้วย เสาไฟฟ้านะมันจะไปต้อง มีเนาะเสาไฟฟ้าเนี่ย บล็อกคริสตัลเรืองแสง มาช่วงนี้ก็จะใช้บล็อกคริสตัลเรืองแสงไปก่อน ในโลกที่มีแต่มหาสมุทรแต่ครั้งนี้มันจะมี เยอะ ผมจะสร้างแผ่นดินให้หมด และสถานที่ที่จะสามารถให้ขยายก่อน
ถอดรหัสนี้เขาก็เปลี่ยนอีกอันนึงก็อย่างนี้ใส่ให้ใหม่ ลองดู ร้อนหรือเปล่า
ผมเนี่ยสร้างขึ้นมาเอง ผมยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวให้ผู้ชมดู ให้ผู้เล่นคนอื่นมาเข้าห้อง
ใส่น้ำหอมอ่ะ ใส่ก็ซื้ออย่างใส่ทุกวันก็ลืม ใช้ไปก็ไม่ได้ใช้ถึงนะ ใช้สำหรับใส่แสง ก็ดูพี่อย่างน้อยถ้าเขาใส่น้ำหอม
กลายเป็นดินไปแล้วตอนนี้
ถ้าใช้
รวยมาก
อย่างน้อยได้
เหลือเกิน ฟื้นเสร็จสมบูรณ์
วันไม่เคยตกก็ถือว่าใช้ได้ ว่าจะไม่ได้ไม่ได้มันมีคนมาช่วยซื้ออยู่ มันก็ได้พอได้เปิดดู
ดูเหมือนว่า แค่นี้ก็พอแล้วก็ต่อกันอีก มันจะมีการชาร์จ แบตเตอรี่ตีบวกไว้ด้วย ทำอะไรอะไรได้นะสูตรค่อนข้างใหญ่ ขอหาสูตรใหม่ ชอบทดสอบ ระเบิดไม่ได้เลยมันแพ้ไหม มันแพ้ระเบิดไม่ได้ ไม่สามารถแพ้ระเบิดเพราะงั้นผม ว่าเนี่ยบ้านที่มันสามารถแข็งแกร่งแล้วก็สามารถทนกับระเบิดได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นไทเทเนียม
ไปซื้อข้าวสารไปซื้อไข่
ดูเหมือนว่า จะสามารถไปดาว ที่ได้ โอเค ว่าคน ค่อนข้างความแข็งแกร่งจำนวนมากไม่มีอะไรหยุดมันได้ แล้วก็สามารถกันระเบิดได้ทั้งหมด ทุกชนิดเลยปืนระเบิดคงจะไม่ได้มั้ง มาเริ่มสร้างหน้าต่าง ขอหน้าต่าง ขอแบบหน้าต่างใสๆอ่ะ เปิดนี้ มีหน้าต่างไหมเนี่ย หรือว่ามัน หน้าต่าง
แกก็ขาย
เตรียมการที่จะสร้างบ้านแต่ของ
ได้ไม่ พันสองพัน
น่าจะเสียงของผมน่าจะเร็วนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดือนหนึ่งแบบว่า นับนั้นเดือนหนึ่งเนี่ยได้สองลูก เยอะกว่าลูกชาย กว่า
จะสร้างหน้าต่าง เพื่อตรวจสอบว่ามีอะไรผิดปกติไหม ของจะปล้นไปไม่ได้ คำทำนายของผมที่อยากจะเอ่ยก็คือ คำทำนายในวันนี้ เพราะมันจะต้องมีใครมาปล้นแย่งชิง ทุกชนิดเอาไว้หมด กระจกเอาไว้สำรองอีกส่วนหนึ่งด้วย ติดปาก แต่ไม่มีใครรู้แน่ ทีนี้ก็สร้างกระจกเป็นเวลายาวนานไป เสียงการข้ามเปียกรวดเร็ว ก็จะ อย่างเนี้ย ในการสร้างบ้านของผมที่กำลังทำอยู่เนี่ย สร้างทุกที่เลย หวังว่าจะไม่มีอะไรภัยพิบัติเกิดขึ้น บ้านใต้ดินเนี่ย ผมก็จะทำไว้ด้วย ก็คือบันไดเอาไว้ อ่ะพอก่อน อ่ะก็ท่านผู้ชมใครอยากเล่นเกมคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันเนาะ ก็ส่วนบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมา ทำต่อเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ